สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่ 31 เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะ มื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่ป่าช้านะคะ พี่น้องคะ น้องแฟมนะคะ เพิ่นเสียชีวิต เพิ่นมาหาปู่ป่าช้าผู้นี้นะคะ เพิ่นเคยให้เลขถืกมาหลายงวดติดต่อกัน งวดนี้เพิ่นมานะคะ เพิ่นมาบอกปู่ว่าเพิ่นสิให้เลขทั้งเบิดเนี่ย สิให้ 10 งวดติดต่อกันว่าซั่นพี่น้องคะ งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ พี่น้อง ตัวเลขมื้อนี้ของปู่ป่าช้า แล้วก็ตัวเลขของน้องแฟมนะคะ สิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ นมัสการค่ะปู่
ก็ขอเจริญพรเด้อญาติโยมทุกผู้ทุกคนที่เบิ่งและชมรายการยูทูบของช่องเบิ่งแล้วรวย 59 เบิ่งแล้วรวย แล้วก็คงสิจำเสียงหลวงปู่ป่าช้าได้เนาะ
ค่ะ
พอดีออกพรรษาแล้ว ก็เลยปวารณาออกพรรษาเรียบร้อยแล้ว พอดีมื้อเช้านี่ตอนก่อนที่แจ้ง ก็เลยฝันละเมอไป อีหล่าแฟมมันมาตอนวันที่ 22 พุ้นละ มันมาแล้ว
ค่ะ
มันมาอยู่นำ มันมาลักของอยู่ศาลานี่ น้ำ 78 แพ็ค มันเอาไปแจกผีหมด
ค่ะ
พอดีหลวงปู่ก็เลยด่ามันว่า เอาไปหยังบ่ขอ โอ้ย เพิ่นถืกเลข เพิ่นซื้อมาแทนดอกพะนะ
ค่ะ
ก็ผ่านไป เลขงวดใดงวดวันที่ 1 หนูตั้งมาบอกเลข หนูสิบอก 10 งวดซ้อน แต่ว่าบัดนี้หนูไปพูดไปอีกป่าหนึ่งอะ เขาไล่ตีหนูเจ็บขามานี่หลวงปู่พะนะ
แต่เรียกตัวเนาะค่ะ
เจ็บขามา เจ็บขา ขาข้างซ้าย เจ็บย่างใช้ยามา อีหล่าไปไสล่ะ สิกลับไปหม่องเก่าล่ะ เพราะว่าสิไปเบิ่งกันคุยกันก่อนพะนะ ได้เลขไป ได้แล้วหลวงปู่ แต่ว่าหนูนี่ก็สิมาบอกหลวงปู่แล้ว แต่ว่างวดแรกนี่ 50 50 แต่งวดต่อไปนี่ อีกเก้างวดรับรองว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะ รวมเลขลาวพร้อมเด้อ มันว่าจังซี่นะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็เลย ตัวใดล่ะลูกบอกมาโลด แฟมมันดอก หนูเจ็บขาแฮงๆ หนูขอมีแนวกินบ่ ทายา ยากินบ่ เลยเอายาอีก เป็นน้ำมันเลียงผาที่หลวงปู่เก็บไว้เป็น 20-30 ขวด น้ำมันของจริงนะ น้ำมันเลียงผาที่ไปอยู่แม่สอด ตอนอยู่แม่สอดเพิ่นเอา เพิ่นถวายมาหัวหนึ่งนะ หัวเลียงผาแล้วมาต้มเป็น มาต้มแล้วเอากลั่นเอาน้ำมันมันแล้วเก็บไว้เหลืออยู่ 20 ขวด
ค่ะ
20 ขวดพอดีบังเอิญก็เหลืออยู่ เรื่องจริงนี่ ทำให้เรื่องผานี่เรื่องจริงนะ
จ้ะ
ก็โยมก็ว่าบูชาเท่าซุมื้อยังถือไว้อยู่ 20 กว่าขวด ก็เลยขอเลยทาให้แก เป็นผู้หญิงทาได้ลูกเด้อ เลยสิดใส่น่ะ เลยทาแล้ว เลขนี่เลยลูบไปในขาเลขเห็นเลขเด้ เห็นเลข 0 เลขสุรูปไปเด้อลูกมันแฟ้มแต่ดอก โอ้ยหนูย่านบ่ถืกหนูบ่อยากลูบปานใดดอกลูบโลดลูกสิบอกเพิ่นเพราะว่าสิไปออกคลิปบ่ได้ออกผู้ใดที่เขาพรรษาออกพรรษาแล้วออกได้อยู่
จ้ะ
พอดีน้องแฟ้มก็ได้ลูบไปเห็นเลข3ลูบไปเห็นเลข0และเลข3เห็นเลข2นะ
ค่ะ
เห็นเลข3เห็นเลข0เห็นเลข3เห็นเลข2ก็เปรียบเทียบว่าเป็น032เนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เบิ่งแล้วก็เลยว่าสิเอากล้องมาถ่ายว่าบ่ต้องถ่ายหลวงปู่งวดนี้มัน50 50% หนึ่ง บัดนี้ ลักน้ำไปจักแพ็คละลักทั้งหมดไป77แพ็คพะนะ
ค่ะ
ที่ถ้าโยมซื้อเลขคันถือกะ นั่นเพิ่นก็สิมาให้ถวายหลวงปู่หลวงปู่ซื้อแทนให้หนูเด้อพะนะ
ค่ะ
เออสำหรับมันว่าลาก็เลยเจ็บขาแล้วยา เอาน้ำมันเลี้ยงขาน่ะที่ของจริงแหละให้แกไปขวดหนึ่ง แกก็ถือไปเลยไปอยู่น้ำผีพูน เลขออกสิกลับมาดอกหลวงปู่อีกเก้างวดรับรองว่าถูกจังงวดนี่50 50% เด้อพะนะ
ค่ะ
ก็เลยย้ำอีกทีนี้ล่ะย้ำอีกเอาขามาเลยขามาเดไม่เบิ่งเห็นเด็ก เห็นเลขยกขาซ้ายมองขามันเจ็บนะบอกเขาตีขาแกน่ะนะ เป็น032
ค่ะหลวงปู่
032แล้วบัดนี้มึงเอาไปจักแพ็คแล้วนะเอาไปทั้งหมด77แพ็ค ว่าซั่นว่าจังซี่ก็เลยไปก็เลยขอลาไป
จ้ะ
บัดนี้ออกพรรษาแล้วก็ถ้าจังใดเป็นแนวทางเด้อญาติโยมเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อ ถ้าสนใจ แท็กซี่นะ เหรียญหลวงปู่สวงนี่มันของเก่าเด้บ่ได้แจกฟรีบอกให้โยมจักหน่อยให้บูชาเอาเท่าใดก็บูชาเอา
จ้า
เพราะว่าหลวงปู่กำลังสิสร้างกุฏิหลังใหม่ นะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ขอให้บูชาเอาก็พอมีอยู่เหลืออยู่20-30เหรียญอยู่ของสมัยกบวชน้ำเพิ่นบุปี36 37 38เสีย39เลยก็สิกที่จากเพิ่นนะ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นมันกานั่นอยู่เนาะว่าก็วัยรุ่นแน่อยู่
ค่ะหลวงปู่
ไปน้ำเพิ่นตัวนี้ไปเอาสิได้สรุปแล้วญาติโยมทุกผู้ทุกคนก็สนใจก็ เบอร์เก่าและเบอร์โทรก็082
ค่ะ
819 7076เด้อ 082 819 7076นะถ้าอยากได้น้ำมันลิงผาเร็วอยากได้เหรียญหลวงปู่สวงพอได้สร้างกุฏิหาทุนสร้างกุฏิซอยกัน
ค่ะ
หลังนี้หลังกำลังสร้างอยู่นี่นะ
จ้า
ก็ตามนั้นอีหลาแฟ้มมันกลับมาบอกกันซั่นละเด้อแต่ว่ามันมาสิบอก10งวดมันจังสิเศร้าบอก
จ้า
แต่ว่างวดนี้งวดแรกมันเจ็บมันบอกแค่นี้ว่า มั่นใจ50 50%นี่แหละแฟ้มแต่อีกเก้างวดมันว่าสิบอกเต็มที่เลยฉะนั้นขอให้ญาติโยมเป็นแนวทางเด้อ
ค่ะ
หรือว่าตรงไปครับตรงครูบาอาจารย์ผู้ใดก็ตามเด้อบ่ได้เอาน้ำเพิ่นเด้อเอาน้ำวิลาแฟ้มเท่านั้นล่ะมันมาแล้วกลับมาแล้วนะ
จ้ะ
เอาตอนนี้ก็ขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนที่เบิ่งแล้วรวย ฟังรายการอยู่ในขณะนี้หลวงปู่ป่าช้าอยู่ไสว่าที่อยู่ห้วยขาแข้งเด้ออำเภอลานสักอุทัยธานีในห้วยขาแข้งพุ่นละ
จ้า
นะ ผีป่าช้านะ หม่องผีป่าช้าเพิ่นยกให้สร้างสำนักสงฆ์สร้างวัด ตอนนี้ก็ขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนจบ และโชคดีทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ร่ำรวย เฮ็ดหยังบ่พอรวยก็ขอให้รวย เฮ็ดหยังบ่พอได้ก็ขอให้ได้ อนุโมทนาสาธุ ขอเจริญพร
สาธุค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่ ขอบคุณค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้ พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขจากปู่ป่าช้านะคะ น้องแฟมเพิ่นมาบอกปู่บอกเมื่อคืนนี้นะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมาให้ 10 งวดติดต่อกัน แต่งวดนี้เป็นงวดแรก งวดแรกใน 10 งวด งวดนี้เพิ่นว่าเป็นงวดแรก เพิ่นบ่ทันได้มั่นใจปานใด ให้คะแนนไว้ 50 50 นะคะ พี่น้องคะ ให้คะแนนไว้ 50 50 สำหรับงวดแรกนี้นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ค่ะ ตัวเลขของน้องแฟมที่มาบอกปู่นะคะ 032 แล้วก็ 77 นะคะ พี่น้องคะ 032 แล้วก็ 77 พี่น้องคะ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆ ตัวค่ะ นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากปู่ป่าช้าค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ